สวัสดีครับ Welcome to Welcome to YouTuber ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับ มาแล้ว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 มื้อนี้ครับที่บ้านหนองกอยตำบลอิหยังบูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตำบลหยังก่อนนี่บ้านหนองกอยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อทางเข้าอ่าไอ้ใกล้ๆบ้านโนนเรืองเด้อเนาะนะครับพี่น้องครับ ทางเข้าของสำนักงานหมอลำอีสานนครศรีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แสดงที่บ้านหนองกอยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาแล้วครับบูธอิงออนครับสองร้อยบาทบัตรคอนเสิร์ตฟรีหนึ่งใบคือเก่าครับห่วยหนีทำแม่บาทนี้อ้าว
สาว
แล่นทำแม่บาทนี้จอนฟ้อนบูมาบาทนี้ <laughs>
มีช้างจับตั๊กแตน
นี่
แล้วก็เตียงใคร
พี่น้องนี่เด้เพิ่นแต่งหน้าเพิ่นแต่งหน้าขึ้นบล็อกใดเพิ่นก็อุ้ยบ่เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าบล็อกตาเพิ่นหลายอะนะกว้างบ่แม่นสนามนะพี่น้องเพิ่น <laughs>
นี่ไว้ใส่ผ้าแดงหมด
ฮะ
มา
กางเกงแดงมื้อคืน
เอาเอาอะไรใส่
กางเกง
บ่ได้ใส่มันเป็นเอง
เดี๋ยวกางเกงแดงมื้อสแลกแดงมื้อคืนยืมแหน่
อะไรใส่
กางเกงสแลกแดงมื้อคืนยืมแหน่
เอาไป
เอาไปสุมไฟถิ่ม <laughs> เออเดี๋ยวว่างๆสิหาสแลกสิเอาสแลกสีเขียวมาให้เด้อสีเขียวในตำนานของจักรพันธ์นั่นล่ะพี่น้อง
เขียวสีเขียวสีแดง
สีเขียวหมก
สีน้ำเงิน เอาแม่นสีสีเขียว สีเหลือง สีแดง เป็นไฟทางเลย
ไฟทางใช่ไหม ใช่ไหม
เนาะ
อ้าว
ทางหนึ่งสี
บ่แม่นเจ้าที่บ่สิได้พัน <laughs>
สามสีหาสามสี
ป๊าด
อุ้ยลืมเอาวันกระเป๋าใส่ลูกชายเอามา
อาบน้ำไป
อาบ
แล้วเด้
มาแล้ว
เอามาแล้วเด้
เขาเจ้าว่ามีแต่
อยู่เทิงรถ
เขาเจ้ามีแต่ฮ้องว่าไอ้เบิ้นอาบน้ำเด้อไอ้เบิ้นอันนี้
ไม่ดอกแก้วมาให้
อันเงาะน้อยอาบน้ำเด้อเงาะน้อย
กระเป๋าเดี๋ยวมาแล้ว
เออฟอเอามา
ป๊าด
ตากฝนต่อจุ่มน้ำบ่
สมเพิ่นโฆษณาให้อันปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่พายจนว่า
ตั้งแต่เจ้า
ไฟจนไหลปวดบ่เหรอ
เออ
พายเงินพายคำจนว่าปวดไหล่เบิดแล้ว
บ่ไฟเสียผ้า
เอามาอยู่ได้สองใบไปให้อันแม่ไปยายเลย
<laughs> โอ้ยเกิบนี่ซักไหมบ่นี่รึหยังมันคือย่อยสะๆแท้
ใส่เลยมันตกน้ำ
<laughs> ตก ตกน้ำ
ตกบวก
เป็นจั่งใดตกหนัก
ตกบวก
อยู่ไส
โอ้
อยู่เดือนว่ะ
บ่แม่นเพิ่นว่าอั่นมื้อนี้ใส่แล้วมันย้านมันถูกขี้ดินมันก็เลยถือเอา
บ่ถือถือตากฝนจอดตากฝนไว้
เกิบ เกิบใหม่ย้านถูกขี้ดินแล้วก็ถือเอาบ่
ย่านเหยียบขี้ดินก็เลยใส่ลงน้ำ
เออ ย้านเหยียบขี้ดินก็เลยใส่ลงน้ำ โอ้ย
ทำนี่
มาเท่แท้ แจ๋วอยู่เดะเนาะ เออ
ฝนตกตะหึงบ่
แจ๋วแจ๋ว
มันตกโดนบ่
ฮะ
มันตกโดนบ่
บ่รู้มาฮอดมันก็เซาแล้วแหม แดดออกแล้วฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วพี่น้อง ป๊าด มื้อแลงมาเบิ่งเด้อพี่น้องครับบ้านหนอง
น้องกอย
กอยนะครับอำเภอเมืองจังหวัด
ยโส
ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นบ่แม่นบ้านดอนกอย บ้านดอนกอยอยู่อุดรหมู่บ้าน
เอ้าข้อยไปโพสต์ว่าหนึ่งบ้านหนองหอยบ่ล่ะ
หนองกอย
แว่นพี่มันไปเองแล้วข้อยก็เบิ่ง
หนองหอย
บ้านหนองหอยบ่
บ่แม่นบ่แม่นมันคิดเรื่องนี้บ่น้อ
โอ้ยเนาะ
ที่เรื่องหยัง
อ๋อมันก็
โอ
พิมพ์ไปตามความคิด
้ยบ่
บ่แม่นบ่แม่นมื้อนี้สายอยู่ใกล้เวทีสงสัยสิอยากงมหอย อยากงมหอยแม่นบ่
หือ
อยากงมหอย
จากบ่รู้
ป๊าด
เออแล้วไปจอดใส่
นับได้เลยเดะนี่มีจักเส้น
เออเออ
<laughs>
แม่นเบิดบ่ไอ้สั่ง
อิหยัง
หำ
บ่ บ่ทันเอามา มันนอนอยู่บ้าน
โอ้ยไปไปเบิ่งมึงมึงมึงสิไปแล้วแกมากินตัวสมเนี่ย
เป็นตา เป็นตา โอ๊ยบ่ทันได้แช่เย็น
บูนัว
โอ้สม
<clears throat> โอ๊ย
สบู่
เป็นตาเลี้ยงม่อนนี่เนาะ <laughs> น่ารักน้องเงาะน่ารัก อั่น พี่อ้าย อ้ายเพิ่นมาอยู่นำเดะบัดนี้ แอดดี้พี่น่ารัก
อ๋อ
<laughs>
ฝนตกกูบอกจะคำ
บ่ตก
ไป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 
บ่ตกมื้อนี้ฝนบ่ตก
มากับรถ มากับรถเด้
ไปล้างหามาพอใส่
ฮะ
กับพ่อกานต์ชัยอืมเลาอยู่ไสบาด
มากับพ่ออ๋อมากับพ่อกันใส่
หุ่นอยู่หลัง
เอ้า
ถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้
แม่นบ่
เออ
เออ
เน็ตจังเต่าน่ะ
ฮะ มีหยังช้ากว่าเต่าบ่
เต่าเต่า
เน็ตจั่งตัวสล็อตนี่ล่ะ มันอยู่สล็อตอยู่ซี้ล่ะตัวสล็อต มันสิจับหัวกันไป มันสิย่างนำกับตัวสล็อตแหม
เศร้าแน่
กูว่าตัวสล็อตคือมึงอยู่เดะ <laughs> ไปไส
พาข่อยไปได้ปะ กูมีแห้งไปหลังหัน
อย่าฟ้าวไป
มันมีแห้งไปละหายากไปทางแถวนั้นนะ
พาไปหยอกผู้สาวก่อน
ยังบ่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหยอกผู้สาว
เอาผู้ชายหยอกนะ
พาไปหยอกผู้สาว
เดี๋ยว
สาวโมไปหยอกสาวโม
มั่วเลย
โมมี่
ใช่
เสื้อสีเขียว โอ๊ย
บ่บ่
ไปไปสิให้ผู้ให้ผู้บ่าวหยอกจะได้ย่างหนี
หยอกเท่าๆดีวะ
ไส
สาวเท่าๆดีวะ
ไสสาวเฒ่า
นี่เด้
หือ คาวแม่มึงพู้นเดะนั่น คาวแม่มึงพู้นเดะนั่น ฮักสาว คาวแม่พู้นเดะนี่หนู
ว่างเกิดเลย
บ่ได้เด้อเนี่ย
คาวแม่นั่นน่ะคนละเอ็ม
บ่ได้เด้อเนี่ยตอนตอนตอนแรกว่าสาวอ่อนเด้
คนละเอมมี่เดะ คนละเอมมี่เดะ
เอาบ่แม่นเอมี่แม็กซิมว่ะ
บ่ อันนี้เรมี่ล้อแม็ก
รอบแม็ก
อ๋อ
เออ มึงฝนแข้วดีๆเด้อ ฝนแข้วไว้แล้วท่าแล้วเด้อ มึงอย่าเด้
อืม
อย่าข้างอย่าข้าง
เอา
อืมบ่ได้เด้บ่ได้เด้เออ
ป๊าดพี่น้องนี่
คือกันบ่
เอาไปเอามาผู้สาวบอกว่ามีแต่ข้าวแม่ เพลงเขามาแรง
เออเพลงเขามาแรง
พี่น้องเปิดเบิ่งเด้อฮักสาวข้าวแม่
บ่ได้เด้
ของบอสโจ
ใกล้สิฮอดล้านแล้วเด้
ใกล้สิฮอดล้านแล้วบ่
เหลือหกเหลือหกแสนเออหกหมื่น
โอ้ย
ดันดันพี่น้อง
สิฮอดล้านบ่ยาก
เนี่ย
เปิดหน้าผากเบิ่งนี่ว้ายสองล้านเลย <laughs>
แน่นะ
กูว่าพากูขึ้นไปตลกนำเถาะมื้อนี้
ไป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 ล้างหันมา
มุกสด
เออมันเป็นเรื่องกัน
มุกสดเฮานี่หลายหลายเด้
เนาะ
มันขึ้นไปบอดบอด
อ่าอิหยังบอด คีย์บอร์ด
บ่คำโบเลยบอด
ตันบ่ตันไปบ่เป็นเลยวะนะ
อืม
เอาไม่ถึกปากความกึกก็เกิด
สิเว้าหยังมันก็บ่ออก
ไม่เข้าปากความกึกก็เกิด กึกเป็นกึก
สิเว้าหยังมันบ่ออกเลย
ไปย่างไปเอาสมให้โมอยู่ข้างใน
เป็นหยัง ย้านพิษบ่
ไปไปไปกินสมไป
ฮะ
ไปอั่นเอาไป
ไปกินสม
กินส้ม
กินแล้วดีด
บ่อันบ่เย็นเด้ออันใส่ดัง
ใส่หยังไปแล้วบ่พี่น้องบัตรร้อยสี่สิบเด้อมื้อนี้มาเด้อพี่น้องบัตรร้อยสี่สิบบัตรร้อยสี่สิบครับแล้วก็มี
มาเด้อพี่น้องมาเด้
มีโปรสบู่อิงออนนะครับสองร้อยบาทรับบัตรฟรีหนึ่งใบนะครับรับสบู่อิงออนก้อนใหญ่ๆหนึ่งชุดหกก้อนนะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับได้บัตรเข้างานฟรีหนึ่งใบเลยนะครับ
อ ซื้อบัตรครับซื้อบัตร
สำหรับพี่น้องซื้อบัตรร้อยสี่สิบบาท
ซื้อมาของสัก
ซื้อบัตรร้อยสิบบาทแล้วก็
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สบู่ตกละตกก้อนละสิบบาทจากยี่จากสามสิบเก้าบาทครับว้ายเว้าอยู่กูโฆษณาอยู่
แม่ของใจแหม
ขายบัตรเนาะ
ขายบัตรว่าเป็นคอสังกะสี
ตาง้อเคยออกเพลงบ่
กำลังสิออกเพลงครับกำลังสิออกเพลง
เคยออกอยู่
เคยออกอยู่แน่ซิงเกิลใหม่เด้
เคยออก เอาซิงเกิลเก่าก่อน
ซิงเกิลเก่าชื่อหยัง
ชื่อหยัง
มันบ่แม่นรถแว้นครับ
บ่แม่นดูแว่น
บ่มันบ่แม่นรถแว้น
มันบ่แม่นรถแว่น
บ่แม่นรถแว้นกับค่ายหยัง
อืม
ค่าย เอ็ม จี Music
เอ็ม จี Music อ๋อ
ร้องว่าจั่งใดขอจัก
ค่ายบ้านเฮานี่เนาะ
ขอจักหน่อยแหน่
โอ้ยอย่าว่าเถอะครับตอนผมก็ตื่นมันบ่มีแรงร้อง
เออ
ให้ให้เขาไปฟังซะ
ก็แม่ก็ฟังมาล่ะแม่ก็ได้มาสัมภาษณ์นี่ล่ะมีคนส่งมาให้นี่
มันบ่แม่น มัน มันบ่แม่นเด็กแว้น
บ่ครับ
เอออ้าวเขาว่าเต้าเงาะเคยออกเพลงแหมคนไปหาก็ไปหาคักๆแหม
อ๋อ
อืมบัดใด
เออ ก็ได้มาถามของใจกับลูกชาย
อืม
บัดใดโอ้คือออกเพลงแน่เนาะบัดใด
อันแม่สิจ้างไปตัดผมตัดบ่
อืมมันเป็น signature แม่
เออ
มันเป็นซิกงิก
แม่จ้าง เป็นสีมันเป็นคึกๆคักๆมันเป็น
เฮ็ดหยังก็มันซิกงิกเฮ็ดหยังก็เป็นซิกงิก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 
ได้คลิปแล้วเนาะ
นั่นแหละครับพี่น้องครับ ร้อยสี่สิบครับกับสบู่อิงออนหกก้อนใหญ่ครับพี่น้องครับ
ใจสวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นเงินสองร้อยบาทครับพี่น้องครับ
เมื่อวานที่อุดรว่าจะไปอยู่แต่ใบเสียบ้านเมืองหลานดีใจค่ะพี่โมมามามาขอนแก่นนะจ้าเด้อ
ซ้ำสบู่ตกก้อนละสิบบาทครับพี่น้องครับสิไปซื้อส่งใส่กับบ่มีได้ความที่นี่ที่เดียวนะครับและไม่มีทุกวันนะครับพี่น้องครับ ไม่มีทุกวันนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคอนเสิร์ตกลางแจ้งครับพี่น้องครับนะครับ
บัตรร้อยสี่สิบครับ
โอ้
ขายบัตร
คนขายบ่ทันมาอยู่
สบู่อีกอน กินแล้วดีดโอ้
อาบน้ำเนี่ยเงาะเอ้ยไปหาอาบน้ำเนี่ย
อาบแล้วค่ะ
อาบอยู่ใส่ อาบแต่เช้าน่ะ
อีพ่อกัน
โอ้ย
หาแต่แนวไม่เพิ่นด่าข่อย
จะเกิดเป็นคนจะเป็นสกปรกปานนั้นก็อาบพร้อมกันเถอะตัว
เออจะพ่อมันอาบอีกอยู่น่ะ
พร้อมกัน
ทางนี้อาบทางนี้อาบแล้วเด้อ